จะไปชมนะครับในส่วนของนโยบายของทางด้านเลขาธิการสคบครับว่าจะมีนโยบายในการช่วยผลักดันธุรกิจขายตรงนี้อย่างไรบ้างครับเราช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยอะนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเจาะลึกขายตรงกับผมพิชิตเหมือดไทยสงครับสำหรับเบรกนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนของการสัมภาษณ์นะครับในส่วนของทางด้านเลขาธิการสคบครับเกี่ยวกับแนวทางในการ ผลักดันธุรกิจขายตรงกับการจัดตั้งสภาวิชาชีพกันครับซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
สคบเองเนี่ยครับนะฮะก็พยายามที่จะ ดำเนินการให้ทางธุรกิจขายตรงนะฮะตลาดแบบตรงเนี่ย ทำอย่างไรที่จะได้มารวมตัวกันนะฮะมีส่วนร่วมในการที่จะปรับปรุง เรื่องของตลาดขายตรงและก็ธุรกิจขายตรงเนี่ยให้มีความก้าวหน้านะฮะให้มีการพัฒนานะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ผู้ประกอบการบางส่วนที่มีปัญหาที่จะทำผิดกฎหมายนะครับอย่างเช่นที่เราได้ข่าวกันมาตลอดอย่างเช่น ในเรื่องของธุรกิจขายตรงเนี่ยแปลงร่างกายไปเป็น แชร์ลูกโซ่อย่างนี้นะครับนะซึ่งอันนี้เนี่ยทาง ดี เอส ไอ เองและก็ตำรวจปคบเองก็เฝ้าจับตามองอยู่นะฮะซึ่งมีอยู่หลายบริษัทเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสคบเนี่ยจึงพยายามที่จะปรับปรุงส่งเสริมนะฮะให้ธุรกิจขายตรงเนี่ยได้มีการรวมตัวกันนะฮะ แทนที่ปัจจุบันจะแตกกันออกไปเป็นหลายๆสมาคมก็มีถึงห้าสมาคมด้วยกัน มีแนวทางอย่างไรที่ให้ธุรกิจ ขายตรงแต่ละสมาคมเนี่ยได้มีการสร้างมาตรฐานร่วมกัน นะเห็นร่วมกันในการที่จะประกอบธุรกิจตัวนี้เนี่ยนะให้ก้าวหน้าแล้วก็ป้องกันไม่ให้ผู้ประกอบการบางส่วนเนี่ยไปกระทำผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของการรวมตัวกันในการที่จะประชุมปรึกษาหารือกันนะในการที่จะหาแนวทางในการพัฒนาและก็ป้องกันนะครับโดยให้ธุรกิจขายตรงนั้นนะ ได้มีความแข็งแรงในการที่จะตรวจสอบนะฮะควบคุมกันเองโดยภาครัฐนะฮะจะพยายามถอยนะครับออกมาเป็นเพียงแค่ผู้กำกับและส่งเสริมนะครับนะและถ้ามีสิ่งใดที่ผู้ประกอบการเห็นร่วมกันแล้วว่ามีปัญหาอุปสรรคในการประกอบธุรกิจและก็มีปัญหาที่มีแนวทางที่จะไปทำผิดกฎหมายได้ ก็ให้เสนอแนวทางในการที่จะปรับปรุงแก้ไขมาอย่างทางสคบแล้วเราเองเราพร้อมที่จะปรับปรุงกฎหมายในส่วนที่ ล้าสมัยหรือล้าหลังหรือไม่เอื้อต่อการประกอบธุรกิจนะครับเราจึงพยายามที่จะให้ทั้งห้าสมาคมเนี่ยได้ส่งตัวแทนมาปรึกษาหารือกันนะและถ้าได้ข้อสรุปเป็นอันใดนะครับเราก็ยินดีที่จะส่งเสริมสนับสนุนอย่างเช่น ทั้งห้าสมาคมเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้มาพูดคุยกันแล้วนะฮะบางส่วนแล้วก็สรุปกันว่า น่าจะมีแนวทางในการที่จะพัฒนาธุรกิจขายตรงไปอยู่ในรูปของสภาวิชาชีพ ซึ่งทางสคบเองก็ยินดีนะถ้าทั้งถ้าทั้งห้าสมาคมหรือว่า ผู้ประกอบการที่เหลือที่ยังไม่ได้สังกัดสมาคมมีความเห็นด้วยกับตรงนี้แต่ทางสคบก็ขอย้ำว่าอยากให้ทุกฝ่ายนะฮะทุกสมาคม ทุกผู้ประกอบการมีความเห็นร่วมกันเสียก่อนนะครับนะฮะไม่อยากจะให้มีสมาคมใดสมาคมหนึ่งหรือผู้ประกอบการใดผู้ประกอบการหนึ่งเนี่ยเกิดความคิดแนวทางที่ไม่เห็นด้วยหรือต่อต้านอย่างนี้นะซึ่งมันจะทำให้การดำเนินการที่เราจะต่อยอดไปก็จะสะดุดได้นะครับจึงอยากจะให้ทุกฝ่ายนะได้ร่วมปรึกษาหารือกันทั้งนี้โดยให้ทาง ผู้ประกอบการนะฮะของแต่ละสมาคมนั้นเป็นเจ้าภาพในการปรึกษาหารือกัน ส่วนทางสคบนั้นจะเป็นฝ่ายประสานงานให้แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนให้นะและเรายินดีที่จะรับฟังความเห็นทุกฝ่ายนะครับเพื่อที่จะให้การประกอบธุรกิจขายตรงนั้นนะเกิดการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็นำไปสู่การแก้กฎหมาย ที่ทุกคนยอมรับและเกื้อประโยชน์และสุดท้ายก็คือประชาชนนะผู้บริโภคนั้นจะต้องได้รับความเป็นธรรมนะครับแล้วก็ได้รับประโยชน์จากการประกอบธุรกิจด้วยนะครับในเรื่องการแก้กฎหมายนี่หมายความว่า ถ้าเกิดทางสมาคมทั้งห้าหรือผู้ประกอบการที่เหลือเนี่ยนะครับ ได้ข้อสรุปว่าท่านจะมีแนวทางในการที่จะปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของการรวมตัวกันนะฮะเพื่อประโยชน์ร่วมกันนะฮะของสมาคมเองและของผู้บริโภคเนี่ยนะทุกฝ่ายจะต้องเห็นเห็นชอบร่วมกันก่อนนะแล้วจากนั้นก็เรามาดูอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุตินะครับว่าสภาวิชาชีพมันต้องเกิดขึ้นจริงจากข้อสรุปแล้วเนี่ยนะ สคบเองต้องนำเสนอในเรื่องของการแก้กฎหมายให้รองรับด้วยนะครับต้องรองรับด้วยแล้วธุรกิจขายตรงปัจจุบันนี้เรายังไม่มีลักษณะของการติดตาม ตรวจสอบเขาในระยะที่เรียกว่า สองถึงสาม ปีจะต้องต่อใบอนุญาตอย่างนี้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราต่อเราอนุญาตไปแล้วเนี่ยเราไม่มีการติดตามเขานะไม่มีการตรวจสอบเขาเลยทำให้ธุรกิจเนี่ยพันกว่าบริษัทตอนนี้นะ ประกอบธุรกิจอยู่จริงๆแค่สามร้อยกว่าบริษัทเองแล้วที่เหลือเหล่านั้นไปไหนอย่างนี้นะบางครั้งบางแห่งก็ปรากฏว่าประกอบ เลิกไปโดยปริยายนั่นเองแต่ไม่ไม่ได้แจ้งการเพิกถอนให้เราทราบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามี การตรวจสอบเขาอย่างเช่นเราแก้กฎหมายว่า ทุกๆ สองถึงสาม ปีเราจะมีการติดตามประเมินผลตรวจสอบถ้าเกิดธุรกิจใด ยกเลิกไปหรือล้มเหลวไปแล้วเราก็จะได้เพิกถอนไปเลยนะเพราะว่าบริษัทที่เพิกถอนไปบางครั้งเขาก็ไม่ได้ทำตามกฎหมายก็คือไม่ได้มาแจ้งให้เราทราบนะหรือการเปลี่ยนแปลงในธุรกิจก็เป็นยังไงหรือแผนธุรกิจก็เปลี่ยนแปลงยังไงบางครั้งเขาก็หลีกเลี่ยงไม่มาดำเนินการมาแจ้งเรานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องปรับปรุงกฎหมายตรงนี้อยู่แล้วในการที่จะแก้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเราพร้อมที่จะแก้กฎหมายให้มันทันสมัยขึ้นเราจึงต้องรับฟังความความคิดเห็นจากภาคประชาชนก็คือภาคธุรกิจทั้งหมดก่อนว่าท่านอยากให้เปลี่ยนตรงไหนและถ้าเปลี่ยนแล้วเกิดประโยชน์ร่วมกันทั้งผู้บริโภคเองทั้งผู้ประกอบการเองแล้วก็ในภาพรวมของรัฐนะฮะที่กำกับดูแลอยู่เนี่ยเราก็ ดำเนินการแก้ไขให้ไปในแนวทางเดียวกันนะครับตอนนี้เรากำลังเร่งดำเนินการอยู่นะครับนะฮะเพราะว่า ใบอนุญาตที่ขอเราเข้ามาเนี่ยหลายบริษัทเนี่ยเรากำลังดำเนินการตรวจสอบแต่เนื่องจากว่าเราข้อจำกัดคือคนของเราเองนะฮะเจ้าหน้าที่เรามีอยู่แค่ประมาณสักสิบตำแหน่งสิบคนเอง แล้วเราต้องเข้าไปตรวจสอบแผนธุรกิจของเขา แล้วยอมรับว่าแผนธุรกิจเนี่ยเจ้าหน้าที่เราเรามีการหมุนเวียนเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยออกไปบ้างอะไรบ้างวันคนที่เชี่ยวชาญจริงๆก็เหลืออีกสักประมาณสักห้าคนเท่านั้นเองนะ แล้วประกอบกับช่วงนี้วิกฤตการเมืองด้วยในลักษณะที่ว่าเอกสารเราอยู่ที่ศูนย์ราชการหมดแล้วเราถูกปิดเข้าไปไม่ได้ เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะไปเอาเอกสารแต่ก็ถูกขัดขวางอยู่ก็เลยทำให้เราไม่สะดวกในการที่ทำงานแต่ตอนนี้ที่อยู่ในมือผมที่ว่าเจ้าหน้าที่ได้เริ่มทยอยทำมาได้เท่าที่ทำได้เนี่ยนะฮะก็อยู่หลายบริษัทอยู่นะครับแล้วก็ผมก็ทยอย เซ็นใบอนุญาตไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะจะพยายามเร่งให้เร็วที่สุดนะครับนะเพื่อจะให้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญครับของทางด้านสคบครับที่จะผลักดันธุรกิจขายตรงครับกับการจัดตั้งสภาวิชาชีพขายตรงและตลาดแบบตรงไทยครับซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าการจัดตั้งสภาวิชาชีพขายตรงดังกล่าวครับจะช่วยผลักดันธุรกิจขายตรงได้มากน้อยแค่ไหนครับก็ต้องติดตามกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ครับเวลาหมดนะครับเดี๋ยวพบกับผมได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ